สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูสาลี่อีกแล้วนะคะ หน่วยนี้ชื่อว่าหน่วยครอบครัวสุขสันต์ คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เพลงบ้านของฉัน เด็กๆฟังนะคะ บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ลุงป้า ปู่ย่าตายาย อีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน
บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน
ครอบครัวสุขสันต์เป็นแบบไหนนะ ครอบครัวสุขสันต์หมายถึงครอบครัวที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขค่ะ อยู่กัน 1 ต้องมีบ้านที่สะอาด ในบ้านเนี่ยจะต้องเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความสะอาดสะอ้านนะคะ บ้านรกรุงรังไม่น่าอยู่เลย เด็กๆรู้ใช่ไหมคะ ว่าสามารถที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาด หรือช่วยงานเล็กๆน้อยๆจากคุณพ่อคุณแม่ได้ เช่น คุณพ่อคุณแม่ กำลังทำงานอยู่เด็กๆก็เข้าไปขอช่วยนะคะ คุณพ่อคะหนูช่วยค่ะ คุณแม่ครับ ผมช่วยนะครับ แบบนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ชื่นใจและมีความสุขค่ะ 2. บ้านที่อยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ มอบความรักให้กัน เข้าใจกัน เด็กๆนะคะ ก็สามารถแสดงออกความรักให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะ โดยการเชื่อฟังและเป็นเด็กดีนะคะ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ เวลาคุณพ่อคุณแม่สั่งสอน หรือคุณพ่อคุณแม่สอนให้ทำอะไรเด็กๆต้องปฏิบัติตามนะคะ แค่นี้แหละบ้านของเราก็จะมีความสุขแล้ว วันนี้คุณครูขอให้เด็กๆนะคะ ปฏิบัติตัวเป็นเด็กดี และก็ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณครูขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ